โอเคโอ้โหกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ วันนี้เราจะมาลงแรงค์ Server อี พี เก้า นะครับผม จะเป็นไงงั้นเราไปชมกันเลย โอเคทุกคนวันวันนี้เรามาลงแรงค์กับแอดมินพี่อมพลและแอดมิน จี อาร์ วันนี้มาลงแรงค์กับแอดมิน จี อาร์ ด้วย <laughs> น่าสงสาร แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงในคลิปสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าโทรคือผมโทรคุยกันใน iPad เพราะแต่ว่าผมใช้เออหูฟังติดไมค์ในคอม อาจจะ ถ้าเจอโจไม่เอาหมอมาอีกไม่มีใครหมอมา สิโอเคดังนั้นก็ทำการเชื่อมเครื่องเลยแล้วกัน จะถ่ายปะเนี่ย ถ่ายปะเออถ่ายแล้ว โอเค มันมันรอแบบเออเออเซอร์มันให้มันให้เซอร์คิดว่าเออไม่ถ่ายแล้ว แต่ความจริงมันจะรอถ่ายทีหลัง ให้มันประจุเครื่องประจุไฟฟ้าอยู่ เชื่อมเครื่อง โอเค โอเค เชื่อมกันไปเชื่อมกันมา อ้าวพี่องพล
เร็ว
ตอนนี้กำลังส่งข้อเราส่งข้อมูลไปหาอยู่ โอเค มันปล่อยให้นะ ให้พี่องพลเจ็บแบบว่าฮิวไม่ได้ไง คนนี้ปั่น โอ้โห ทำไงดี ตอนนี้เริ่มหยาบแล้วเจอโจเซฟเริ่มหยาบแล้ว บอกเลยว่าต้องให้อีไลไปช่วยอ่ะ เพราะว่าอีไลมันเป็น มันมีนกอ่ะอีไลอ่ะ คือเขาอยู่ตรงไอ จุดจุกอ่ะ จุดจุกตรงประตูเลยอ่ะ จุดจุกตรงประตูขอบแมปเลยอ่ะ โอเคกำลังไป เดี๋ยวใช้ลูกแก้วไฟฟ้าก็ได้ ลูกบอลไฟฟ้า จะช็อตฮันเตอร์ พลังแห่งไฟฟ้า จะช็อตแกเอง Stop shut I want to shut shut you โอเคไป เออดี ส่งนกไปดีแล้ว ต่อต่ออีไม่บล็อกนะ ต่ออีไม่บล็อกแล้วเฟสแรก โอเค
ไม่พี่ต่อแล้ว
เออจี้เอาเออจี้ลงไปแล้ว โอเค เดี๋ยวให้คนปั่น โอเคให้คนปั่นข้างนั้นเสร็จเดี๋ยว ไปปั่นเครื่องที่ โอเค ก็มันเฟสสองอ่ะ มันช่วยไม่ทัน อ่ะโห
โลกไข่
ถ้าอย่างนี้ โอ้โห โอเค ปั่น
อยู่ดีเดี๋ยวที่ภาพถ่ายสอบพี่ว่าตรงฝั่งนั้นอะอันตราย
ทำไมอ่ะ แต่ว่าตรงกลางอันตรายสุดเพราะมันจะมีสิทธิ์โดนทั้งสองฝั่งนั่นเนี่ย <laughs> อันตรายมากพี่ฝั่งนู้นอะ <laughs> อ้าว ลงไฟฟ้า
ต่อ
แหลกช็อต มา อ้าว ไม่ช็อตอ่ะ
มันไม่ทันหรอก ทำไมอีปักเดียวเลยอ่ะ อีเลยมีใคร
ว้าย
อีรู้ไอ
น่าจะไปรอ แบบว่าตอนนั้นจะวิ่งไปรอ เก้าอี้พี่ในโลกภาพถ่าย แล้วก็พอโลกภาพถ่ายปิดต่อจะได้มาช่วยพี่เลยอ่ะ อีได้ อีไรมีความเดอเดอ อย่าจะลุกได้แล้วจะลุกได้แล้ว
ไหนคนมองนกเลย
ไม่ อย่า
อีไรเนี่ย อีไรเล่นเล่นไม่เป็นอ่ะ
อย่านะ
ไปช่วย
ไม่มี ไอ้
อะไรวะ
คนไทยปะเนี่ย เอิม <laughs> สดสวรรค์ บอกเลยว่าตานี้ ไม่ต้องหรอก
ส่วนอีไรแม่ง
ไม่เซ็นเซอร์กันมาเซ็นเซอร์ยากมากอะตอนต่อแบบ มันช่วยเพื่อนร่วมทีมมันจะขึ้นมาตลอดเลยอะ มันชอบขึ้นมา
แต่พี่ชอบเธอเซฟ skin ดีมากเลยอะใส่แว่น
ต้องเซ็นเซอร์อีกกว่านี้ต่อในคอม แต่ต่อในคอมไม่เป็นอะปัญหา
เขารอลูปแล้วอะ อีไล
ปัญหาคือเราปัญหาคือเราตัดต่อไม่เป็นอะ ปะ
ถ้าสมมติใช้รอยเท้าหาเซอร์ก็คือจบนะถ้าเกิดมันอยู่ใกล้อีไลมากกว่า
มันตัดต่อคือปัญหาคือตัดต่อในคอมไม่เป็นตัดต่อใน iPad ได้อยู่ใช้ KineMaster แต่ว่า <laughs> ในคอมเนี่ยแหละปัญหาเลย
เขาเป็นโปรตังคอมไป มันมาแล้วมันใช้รอยเท้าหาเซอร์มาแล้ว
เขาไม่ชอบ KineMaster ที่ว่าอะไรป่ะฟอนต์มันน้อยอะฟอนต์ภาษาไทยอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมี ไม่แล้วคือ KineMaster ทุกคนมันไม่ค่อยมีฟอนต์ภาษาไทยสวยๆอะ มันมีฟอนต์ภาษาไทยฟอนต์เดียวอะคือฟอนต์ที่มันเป็นฟอนต์ iPhone
สรุปคืออีไล
ภาษาไทยคือแบบ ฟอนต์ภาษาไทยคือแบบเออมัน มันเป็นแค่ฟอนต์มันมันเป็นฟอนต์ iPhone อะเอาง่ายๆ โอเค ตาแรกมาบวกศูนย์
ก็คืออีไล
โอเคทุกคนตอนนี้ผมเก็บลูกเต๋าได้สามสิบลูกแล้วทุกคน ทุกคนครับทุกคนเห็นนี่ใช่ไหมครับทุกคนสอนสวัสดีอีกแล้ว
เห็นนี่ใช่ไหม
<laughs> โอเคอีฟเปลี่ยนขออีฟเองเป็นเป็นเป็นโปรนะอีฟอะ เป็นโปรนะอีฟอะอยากเล่นนะอีฟมากกว่า นาย stop dude stop หยุดดูดเออ mechanic ก็ได้ mechanic มาปั่นดีดีดี หยุดดูดหยุดดูด อีกแล้วเหรอ เบื่อแล้วนะ
ที่ปล่อยตาย
ทุกคนทำไมเราเจอคนเดิมสองตาแล้วทุกคน ทำไมมาเจอกันอะไรอย่างนี้มันเล่นในคอมอะ ไม่ฉันซ้ำ ไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาก็พูดชื่อมันไปแล้วในไลฟ์ใน แบบ เซอร์เซอร์ตืดเนี่ยตืด ตืดสวรรค์
สอนจะ
<laughs> สงสตืด ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร ไม่เพราะตอนที่อาจจะเจอตัวเซฟเลยไม่ค่อยรอดตอนนี้น่าจะเจอตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเซฟ โอเคปั่นยาวๆ เออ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 ที่ปั่นก็ได้ เอาตัวปั่น ตัวปั่นในปั่นก็ได้ เดี๋ยวย้ายเครื่องก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ใช่ตัวปั่น ให้ตัวปั่นปั่นดีกว่า ปั่นจะยาว ตอนนี้มันมีการปรับสมดุลเพิ่มเติมนะครับผม ปรับสมดุลเพิ่มเติมในเซิร์ฟ beta ปรับ buff mechanic เมื่อเปิดประตูตอนเพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บหนึ่งคน เปิดประตูช้าสิบโลสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อนเจ็บสองคน เปิดประตูช้า สามสิบเปอร์เซ็นต์คือสูงสุด เพิ่มข้อความสองข้อความ ข้อความแรกคือ เมื่อถอดรหัสนะครับผมจะบอกว่ามันจะจะถอดรหัสไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ จะส่งให้เพื่อนเห็นได้เลยว่าเราถอดรหัสไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ สองคือข้อความผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อผู้ล่าเลยก็คือเช่น เกอิชาอยู่ใกล้ฉัน โจเซฟอยู่ใกล้ฉัน อ้าวทุกคนได้ดาวฟรี ทุกคนดาวฟรีปรบมือ แรงจระเข้สี่ <laughs> ทุกคนปรบมือ ดาวฟรี ดาวฟรีอีสปอร์ต ดาวฟรีอีสปอร์ตบอกเลยอย่างดี โชคดีสุด
นานๆทีจะเจอ
ๆ ใช่
ความส
โอเค ตอนนี้ได้ลูกเต๋ามาสามสิบเอ็ดลูกแล้วจริงว่าวันนี้กะว่าจะแค่สามสิบลูกนี้มันเกินมาสามสิบเอ็ดเพราะว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวอีกตาเนาะอ๋อเหรอโอเค มา มาทุกคนตอนนี้เราไม่เจอสวนสวรรค์แล้ว เรามาเจอ ชื่ออะไรวะปาปากิมิ
ไม่เป็นใครดี
เล่นลูก เล่นลูก้าได้ปะหรือว่าอะไร เออ ลูก้าได้ปะลูก้ามาปั่นโซนสวัสดิ์ <laughs>
เดวิสดีไซน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อมพลเดี๋ยวคลิปติดเหลืองนะพี่ พี่อมพลใจเย็นเดี๋ยวคลิปติดเหลือง
เดวิสดีไซน์แอดเวนเจอร์
<laughs> part สอง part สองตะลุยแรงไม่รู้ว่าตอนนี้จะอ่านเป็นตาสุดท้ายหรือเปล่าเพราะว่า คือไม่รู้จะอ่านอีกตาหนึ่งดีไหมเพราะตาที่แล้วมันเหมือนไม่ได้เล่นเลยอะไม่รู้ว่าอ่ะถือว่าสามตาเลยแล้วกันถือว่าตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันสามตาแล้วอะผมก็เหนื่อยแล้วสามตาก็เหนื่อยแล้วนะแค่สามตาก็เหนื่อยแล้ว
แมรี่แมรี่เอา
แมรี่แมรี่แมรี่ Mary is N O O B. What the โอไมวามัวชินเดยูรุต้องปล่อยเฟสสองไม่งั้นมันจะไม่เสร็จสักเครื่องเลย ทำไมมันหาเก้าอี้นานจังวะ เดี๋ยวรอเฟสสองก่อนได้ไหมมันเครื่องมันจะ เดี๋ยวไปช่วยเลยแล้วกัน อ้าวมีคนไปช่วยแล้วโอเคพี่ยงพลไปช่วยแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าต่อไปช่วยเองรอบหน้า มีมีไทยอยู่มีไทย เดี๋ยวนะ อย่า อย่าเดินมา มาดาม ไม่เอา มาล้มแล้ว มาสร้างกระจกไปไหนเนี่ย
มันคือโซนเครื่อง
ถ้ามันว่าไปต่อจะได้ไปฮิว โอ้ไม่ทันแล้ว โอเคเดี๋ยวมาช่วยมาเดี๋ยวมาช่วยละ ปั่นเสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้ว ใกล้เกินไป แมรี่ สร้างสิ แน่จริงก็สร้างกระจกสิ มาสร้างกระจก สร้างทางนี้บอกให้สร้างมาทางนี้ อ้าวบอกเข็มผิดทาง นี่ไทไทเทอร์เนอร์ ไทไทไทเทอร์เนอร์ ไทเทอร์เนอร์ชิซึโอกะคือไทเทอร์เนอร์ชั้นดี ไทเทอร์เนอร์ชิซึโอกะเออที่ระวังข้างหลัง ไปไป go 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 โอเคเพียงพล เพียงพล อ้าวโห โอเคสวยมันติดเก้าอี้ ไปเลย go โอเค เฮ้ยอย่าอย่าล่อไปทางเอิร์ธเปลี่ยนเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง มันไปได้เอิร์ธปะ โอเคดีที่เอิร์ธฮิวเสร็จแล้ว เพียงพลเรามาฮิวกันก่อน โอเคส่วน ชาวส่วนเป็นเอ็มมาชาวส่วน กระโดดมากระโดดมากระโดดมาจะได้มาฮิว พี่ต่อต่อจะไปบล็อกเอาไปต้องไปบล็อกแล้วแบบนี้ ฝัก ให้อีอะไรคนนั้นมันผ่านเลยอยาก เออ เออที่ระวังแพ้เออตีโดนต่ออี เกือบเกือบเกือบ run จื้อเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ให้ข้าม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  ไม่ให้ข้าม ไม่ให้ข้ามเออไม่ให้ข้าม <laughs> พี่ต่อไม่ให้มันข้าม <laughs> ไม่ให้มันไปได้เออ โดดไป ไม่ให้ข้ามเดี๋ยวมันจะไปไล่เอิร์ธไม่ให้ข้าม อีไล help me help me อีไลโอเคอีไล อีไลวิ่งมาเร็วๆ อ้าว เออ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 มาช่วยเลยก็ได้ถ้ามันจะมาขนาดเนี้ยถ้าจะมาขนาดนี้ก็มาช่วยเลยก็ได้อย่าเธอเลอะ โอเค go ว้าว เออที่หนีไป อยากจะหนีมันไปให้ไกล
ตอนนี้น่าจะซัมซุง
เดมี่ want to die
เตรียม ยังไม่เตรียมเลย มีอะไรไปบล็อกใหม่ก็ดีนะ
กำลังกำลังตกกำลังไปบล็อกด้วย Family เต็มที่อ่ะออกเลย เพื่อเอิร์ธที่ Stop เอ้ามัน dash ติดแมรี่
เหยียบขึ้นแล้วเหยียบขึ้นแล้วว่ะ
โอเค อ้าว มาพอดีเลย อ้าวกระเด็นกระเด็น Blizzard Blizzard เฮ้ย อ้าว <laughs> เกือบ โอเค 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 Stop โอเค จะล้มละ จุดฆ่า จุดฆ่าตัวตาย
เออพูดถึงค่าตัวตาย มีอะไรไม่ต้อง
อีไล <laughs> ไอไลมีนกอยู่ไม่ใช่เหรอ เออ อ้าวบินแล้วเหรอ ไปเลย ไปอีกประตู ไปอีกประตูเอิร์ธไหวไหม เออเมื่อกี้มันไม่ใช่เมื่อกี้คือแบบต่อจะล้มอยู่แล้วไงต่อแบบต้องจุดเลยอะ แล้วคือแมรี่มันตีพอดีอะ เออที่ไม่มีเหล้าแล้วเหรอ
ว่าต่อจุดตอนที่มันเช็ดเลือดเสร็จไง
<laughs>
ต่อจุดตอนเช็ดเลือดเสร็จที่โคตรพลาด
มันเมื่อกี้คือมันจะตีต่อเลยต่อเลยต้องรีบจุดอะ
จบของเขาเป็นแบบ
เฮ้ย กระจกมันมาหาพี่อะ โอเคเสมอไว้เสมอเสมอ
อันนี้คือสีมอ
ใช่เราเป็นเสมอเราสมิ เราเสมอ
มาแล้ว
บวกสามโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปเพียงนี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วย คลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องต่อ Channel และช่อง จี อาร์ Gaming นะครับผมเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ทิ้งก็ขอโทษด้วย บางทีแบบว่าลืม ลืมทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย